ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่จำนงพันทองสวัสดีครับ
จ้า
พี่จำนงอันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัด อยุธยา
อยุธยาทีนี้ย้อนกลับไปว่าก็ปลูกนู่นปลูกนี่กันมาเรื่อยๆทีนี้เรามารู้จักกันได้ยังไงกับรายการเกษตรเขียวขจี
ก็ดูสิ
ดูไปเรื่อย
ดู ชอบดู
แล้วตอนแรกที่ดูเชื่อไหมว่ามันจะใช้ได้จริงไหมได้ผลไหม
เชื่อ
เชื่อเลยทำไมถึงเชื่อ
ก็ชอบ
ชอบนี่พี่รู้ไหมพี่เป็นคนแรกที่ตอบว่าเชื่อไปถามให้บอกว่าไม่เชื่อพิธีกรมันบ้า
เชื่อ ชอบ
<laughs> ชอบเพราะมันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติสม
มาฉีดอะไรเป็นอย่างแรกที่เอามาลองฉีด
ฉีดทุกอย่าง
แล้วความเปลี่ยนแปลงในการฉีดไปเห็นอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงพี่จำนง
สัก3 วันเนาะ เราก็ดูนะพ่อมึงมาดูสิเนี่ย เรียกเขานะ
ครับ
พ่อมึงมาดูเนี่ยเขาว่ามันเขียวขึ้นว่ะ
คือตอนแรกมันเป็นยังไงมันเขียวหรือมันออก
<chuckles> มันเริ่มเขียว
ตอนแรกมันเหลืองๆเหรอ
ตอนแรกเหลืองแต่มันก็เหลืองไม่มากหรอกนะแต่เราชอบอ่ะ
ครับ ครับ
พอเราดูเราฉีดก็มีการเปลี่ยนแปลงว่า3 วัน
ครับ
พ่อมาดูเขาอะเขาว่ามันเขียวอะ เรียกลูกคนเล็กมาดูเด้อนุ่งมาดูเด้อแม่ว่ามันเขียวขึ้น ก็โอเค ก็เลยติดต่อกันมา
ครับ
ก็ชวนมีลูก3 คนนะคนเล็กนี่จะเชื่อก่อน
ครับ ครับ
คนโตอยู่บางไทร ทำข้าวเดือนเมษามันจะร้อนข้าวจะขึ้นมาตายน้ำเป็นสนิม
อ๋อ
โทรมาถามแม่แม่ใช้อะไร
ครับ
มึงลองเลยสิวะลองให้แม่ดูหน่อยสิว่ามันแดงๆอย่างนั้นแล้วมันโอเคไหมถ้ามันโอเคเราเลยใช้ต่อไป
อยากรู้แล้วพอลองก็เป็นยังไง
เขาบอกเขาโทรมาบอกแม่ดีขึ้น
ภายในกี่วัน
สัก 7-8 วัน
ก็คืออาทิตย์หนึ่งอะประมาณเนี้ย
นั่นแหละ เขาบอกว่า คนข้างๆมาถามเขาว่าแม่ คนข้างๆมาถามตุ้ยว่าตุ้ยใช้อะไร
ข้าวมันจะตายอยู่แล้วอะ
ขอซื้อ
แล้วเขาลูกชายว่าไง
แบ่ง โอเค
แบ่งให้เขา
แบ่ง
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
แสดงว่าอย่างนาข้าวของลูกพี่ก็คือจะตายแล้วหน้าร้อนมันร้อนมากแรงมากพอฉีดเข้าไปอาทิตย์หนึ่งใช้เขียวขจีเข้าไปมันกลับดีขึ้น
นั่นแหละ ใช่ ดี
ก็เลยเชื่อตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ใช้มาตลอด
เชื่อ ใช้มาตลอดทุกวันเนี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดมานานยังฮะปีหนึ่งได้ไหม
2 ปีเต็มแล้วนะ
2 ปีอ๋อก็เลยใช้มา2
จ้ะ
ปีแล้ว
แล้วก็สั่งชุดใหญ่เนี่ย2 ชุดแล้วนะ
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม
ยิ่งชุดใหญ่ของแถมยิ่งเยอะนะ
แถมเยอะเลย
อยู่ได้เยอะเลยนะ
แถมเยอะนั่นแหละแต่ก็แบ่ง3 คนเลย
ก็คือใช้กันมาหลายๆคนหลายๆคนบอกต่อกันไปอย่างที่นี่เองก็คือใช้เขียวขจีเหมือนกันด้วยแล้วก็ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆเลยพี่จำนงอาทิตย์หนึ่งเราส่งไปที่ไหนส่งอะไรยังไงบ้างไล่ไหมฟังหน่อย วันจันทร์
วันจันทร์มะเขือพวง มะเขือพวงในส่งเดี๋ยววันเสาร์แล้วแต่เราจะตัดวันไหน
ครับ
วันอังคารวันพุธใบชะพูกับผักหวาน
ครับ
วันพฤหัสผักหวานวันเสาร์ใบมะกรูด วันอาทิตย์มะละกอ
โอ้โหเนี่ยเงินทองจะไปไหนแล้วมันก็อยู่ในนี้แหละ
ใบก็จะเป็นอย่างนี้
เด็ดมาเลย
นี่ ใบจะเป็นอย่างนี้
เขาส่งออกแบบนี้นะ
ส่งออกอย่างนี้เลย
ปกติบางคนเนี่ยเด็ดเป็นใบเป็นช่อไปนะ
ปกติเขาเด็ดแค่
อ่าเนี่ยแหละ
นิดช่ออย่างนี้แต่ถ้าส่งออกนอกเนี่ยจะเด็ดอย่างนี้ยิ่งยาวก็ได้ถ้าใบดีนะใบดีใบใหญ่ยาวแค่ไหนก็ได้
อ่า ครับ
ตัดท่อน
อ่า
ทบกันแล้วชั่งเป็นกิโลกิโลละ30ส่งนอก
อ่า สามมัดโล
3 มัดถ้าไปส่งนอกไม่ต้องตัดแล้วแบไปอย่างนี้เลยใส่เข่งไปเลยเขาจัดการของเขาเอง
เขาก็ไปจัดการของเขาเอง อืม
หนอนก็ไม่ค่อยกวน แล้วดินก็ดีอ่ะดูเนี่ยทุกอย่างทิ้งในสวนเนี่ย
มันอยู่กันได้มันเป็นธรรมชาติของมันนะ
แล้วก็เขียวนะ ได้แล้วได้ฉีดอย่างเขียวขจีไปด้วยนะก็ยิ่งโอเคเลย
ครับ ปลูกทุกอย่างจนวันนี้ประสบความสำเร็จเหลือกินเหลือใช้และยิ่งได้ใช้เขียวขจีเข้าไปมันมีแต่ดีกับดีขึ้น
ใช่ ใช่
ดีกับดีขึ้นนี่ว่าดียังไง
ใช่ ดียังไงอะ
มันเขียวขึ้น
มันเขียวขึ้นแมลงก็น้อยมีมั่งแต่นิดหน่อยแต่อยู่ได้
ผลผลิตดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากเลย ผักหวานนี่เก็บอาทิตย์หนึ่ง40-50 โล แล้วโลละ30
ซึ่งแต่ก่อนมันอาจจะไม่ได้มากเท่านี้
ไม่ได้มากเมื่อก่อนก็ได้5 โล 10 โลค่อยๆขยายไปเลยต่อครั้ง
ต่อครั้งใช่ไหม แสดงว่าหนึ่งใช้เขียวขจีด้วยมันก็เลยมีผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยและอีกอย่างนึงคือปลูกเพิ่มเติมขึ้นด้วย
ใช่ ใช่
มันก็เลยมีผลผลิตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
นั่น
พูดถึงรายได้ดีกว่าปีล่าสุดหรือมากสุดต่อปีเก็บทุกอย่างขายไม่ต้องลงทุนอะไรเลยได้กี่แสน
ปี
<laughs> ปีแรก
ปี
100,000ปีต่อมา 200,000
ปีแรก ปีแรกอะ140,000เศษจำไม่ได้เนาะ
ปีต่อมา
ปีสอง ได้280,000
มาต่อ
ปีที่สาม ปีที่สามนี่ได้ประมาณ230,000
ขึ้นมา 280,000 280,000ลงมาหน่อยลงหน่อยไม่เป็นไรยังได้อยู่หลัก200,000อยู่อ่ะ
ลงลง โล <laughs> พริกมันได้ราคาดีไงแล้วเราเก็บทิ้งได้40 ได้40 โล 30 โลต่ออาทิตย์
ยังไงก็แล้วแต่กล้าการันตีและยืนยันว่าการปลูกผักมีรายได้หลักแสนแน่นอนยอดจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะเพราะนั้นก็พูดได้เลยว่าเหลือกินเหลือใช้มีความสุขในครอบครัวมี10คะแนนจะให้เขียวขจีกี่คะแนนว่ามา
ใช่ แล้ว ให้10เลย
ทำไมให้10 คะแนน
ถูกใจ
เนอะ
ฉีดแล้วเขียว
เจอกันแล้วก็ถูกใจ
แล้วยอดใหญ่ ยาวไว โอเค
ทนแรงได้ดีไหม
ทนแรงได้
ทนแรงได้
แต่ผักหวานชอบแรงอยู่แล้วแล้วยิ่งถูกเลยพอเขาชอบแรงอยู่แล้วพอเราได้ฉีดยอดก็อวบใหญ่ยาวไว
ครับ ครับ ก็ยิ่งเด็ดได้เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
รวยขึ้น
น้ำหนักก็ดีขึ้น
ฝากอะไรถึงเกษตรกรหน่อยเลยหรือจะเป็นเรื่องของการทำนาทำสวนได้หมดเลยฝากเลยครับเชิญเลย
ฝาก พ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าทำเกษตรแล้วปลูกผักทำสวนหรือว่าทำไร่ทำนาถ้าเปิดใจนะ เปิดใจรับดูแล้วก็ดูเนี่ย
เขียวขจี
เขียวขจีอ่ะ ฉีดแล้วโอเคลดต้นทุนได้เยอะ
อืม
แล้วผักก็จะยาวไว
อืม
เขียวยอดอวบ
อืม
ถ้าฉีดนาก็จะลดปุ๋ยลงแต่ต้องใส่ผักนี่ก็ต้องใส่มากนาน
อืม แต่ก็ลดต้นทุนทั้งหมด
ๆลด ถ้าทำผักเนี่ยลดต้นทุนได้เยอะเลยเดือนหนึ่งนะจะใส่ปุ๋ยสักเที่ยวหนึ่งแต่ใส่น้อยๆผสมกันกับปุ๋ยชีวภาพด้วยนะ
อืม อืม ถ้าเทียบกันแต่ก่อนใส่เยอะขนาดไหนปุ๋ยอะ
เมื่อก่อนเนี้ยพอเก็บทีต้องใส่
โอ้
เดี๋ยวนี้เดือน
แต่ว่าต้องใส่เกือบทุกอาทิตย์เลยมะ
ต้องใส่เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งต่อหนึ่งครั้งแต่ใส่น้อยมาก
อ๋อ อืม ลดลงไปเยอะ
ใช่